ทำอะไร
มีหน้ามาถ่ายฉันอีกหรือ
สบาย
พี่น้อง
ไข่เจียวเนาะ
นี่น่าทำไข่ดาวไปแล้ว
เมื่อกี้ไข่ไข่ดาวไปแล้ว อันนี้ก็เผาปลา
เอาไปไว้ให้แม่แล้วก็เอาเอาจานให้แม่จานหนึ่งไว้ลูกไปเงินครัวเด้อเอาจานไปให้แม่เด้อ
ปลา เผา โอ้ยบ่มีกระซ้ำบ่มุงกระซ้ำมันอยู่ห้องนี่กระซ้ำก่อน
สูงอยู่เลย
มันใหม่นั่นน่ะ
บ่บ่ต้องปีนดูบนไปสอเก็ตนั่นบ่จักบนไปซอยบ่จักมันแตกนะ
ซอเก็ตบ่
บ่มันอัน
มันคือแตก
เล็กที่มันน้อย แล้วมันนี่
บ่ได้ปีน
อ้ายฮู้อ้ายก็เคยบวชที่กัน บวชที่แรกว่าสามมื้อ ครูบา
ตอนหลับเนาะเอ่ออ้ายเพิ่นมาจากอ่า ยู เอส เอ เนาะจากเมือง อ่าในรัฐเท็กซัสเนาะพี่น้อง
ซิกมา ทำไปหนองคายเข้าห้องหมอ
อ่ามื้อนี้เพิ่นก็สิได้พักอยู่พี่พี่
บ่สบายแล้ว ทั้งผีทั้งห้าทั้ง เป็นไข่เป็นนั่นโอ้ยไปหนองคายไปหานาสาวเพิ่นว่าโอ้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยัง ก็บ่เป็นหยังไรผิดอาหาร กินก็บ่ได้นอนก็บ่ได้ นะ แต่ว่ามีแต่ บ่เป็นไข้แต่ว่าบ่สบาย แต่พอห้องหมอมื้อนึงเขาใส่น้ำหอมใส่น้ำหอมแล้วก็ ขึ้น บ่มีบ่มีหยังเพราะว่าหมอบอกว่าเออเจ้า อ้ายก็ฮู้อยู่ว่าอ้ายผิดอาหารเพราะว่าสมมุติว่ากระซ่าทุกเนาะเขา เพิ่นตักบาตรจากมือไผเนาะจกเนาะจกข้าวมาเขาก็ต้องได้กินเนาะเพิ่นเอาให้เราบางครั้งเขาก็ต้องได้ รับแม่นบ่ล่ะ ก็
ทางนี้ก็สินอน
จำเป็นคันบ่กินเขาก็ กินก็เมื่อยบ่กินก็เมื่อยต้องกินแน่ต้องกินให้มันมีแฮงหน่อยนึงแต่ว่าบ่มีแฮงหน่อย เออ แม่
ลาวเฮาจกข้าวเหนียว ไทยเขาจองตัก
แม่
ใช่
แม่
ลาวเฮามือจก
แม่
จักมือไปมืออย่า
อาหารไม้เฮานี่ก็สิเป็นการเป็นส่ง
แม่นเว้ยอยู่ไทยอันนั้นเอามือบ่
บ่แล้วอยู่ไทยนะเพิ่นเอาจองตักใส่บาตร
เออ
จองตักข้าวเจ้าเด้
เออ
ลาวเฮามือจก
เออ
จกกะปิ
แดกของอิหยังเนี่ยมันก็บ่สุก
มีลูกน้อยแห้งคักเนาะ
ก็ แต่กินแต่ว่ากินแต่กินบ่ได้นะกิน กินหมากไม้บ่กินผักนั่น
เราเลี้ยงเราลงคลิปหาไอ้ไก่พี่น้องเมื่อคืน
แต่ว่าเขาเป็นปลาลายแล้ว
ฉันว่าจะแยกกันอยู่กับเธอแล้ว
หาไอ้ไก่ไก่ไปหลินเนาะเมื่อคืน ไกลไปงานอัน เอาง่ายๆคืองานอัน กินเลี้ยงเนาะพี่น้อง
บ่แม่นว่าให้เจ้าไปหลีน ให้เจ้าว่าเอาข่อยไปนำให้นะ เจ้าบ่มาหับข่อย เจ้าพะโยชน์
อ่าตัวไข่แห้งโพดไปจังมึง
คนย่าง
เอากี่
เอาขี้เถ้านั่น
เอากี่เท่า โอ้เจียวไข่งามเถอะวะ
คนงามมันก็
อืมน่ะ
มันไผย่องก็ย่องตัวเอง ทำไมเธอไม่เอาฉันไปด้วยอืม เออสงสัยผู้สาวลายเมื่อคืนนี่
บ่มี
อ่าสาวได้เด้เมื่อคืนนี่
บ่มี
มีหน่อยบ่
เออจังว่าลืมเมียได้ว้า
โอ้ยโอ้ย
นี่คือบอกมาหับเมียค่ะ
เอ้า
อยู่ให้เมียไปนำอย่าเมียเป็นกอคอคอ
บ้าปะ
นั่นทำใจคืนแล้ว
เดี๋ยวความลับเปิด บ่ได้แนวอัดขา
ไปเมื่อคืนนี่นะบ่ไปหับเอาข่อยไปป้าข่อยตั้งแต่สิบสองโมงแหละตอนเว้น
เรื่องยังอยู่ไปหา
สาดขึ้นรถวาน สาง ประโยชน์ พ่อว่าลูกถอดอีก นี่มากินดีบ่ พ่อว่าลูกถอดอีก พ่อว่าไง บอก พ่อว่าลูกถอดอีก
พอบ่เลย
พ่อลูกถอดอีกใครนี่
พอบ่ถอดไข่มี
บ่มีหยังเลย บ่มีถอดบ่
ถอดอีก
เออนะ
เอาสารมาปูก็ได้ทั้งหลุมนะ
มาได้เห็น
อืม
อยู่ในทีนี้
อืมปูอยู่ใน
ไปเอามาใส่
ก็เลยติดว่ะ
แสดงมึงมึงไปกดปุ่มตัวนี้บ่ ปุ่มสา ไปเรียนแล้วเงี้ย
เออ
น้ำมันมี
เดี๋ยวไปสอนมึง
ยัง
ไปเอามองหูเสีย มองไปไปเอามือจุ่มเขา
แม่นบ่
มันก็ช็อตแล้ว
มือสุ่มเนี่ยไปจ้ะ
มือซุ่ม
ของไผ
ของเฮาเลย
ตัวนี้เนี่ยของไผ
ใช่ อันนี้
บ่ตัวนี้
อันนี้ของไอพร เอาไปให้เอาไปให้ก็มองแพงเลย
ได้ละ
เออขาดแต่บ้าง
ไอ้เบิร์ดสามอันละ
บ่
ยังซื่อๆอยู่ยังซื่อๆก็โอเค
เวลามึงกดมึงจะไปแน่ว่าหูตัวนี้คือหูไฟ
เออจะพ่อเรา พ่อบุญสอน
มือมือไปซุ่มมันบอก อ่า เมื่อนาก็
จักอิหยังพี่น้องเอ้ยสร้างอยู่หั่นแหละ ได้ตื่นนะ มือเพิ่น
ยึดเลยแหละ มันก็คือไอ้ตัวใหญ่มันกูตัวยืนมัน มันไม่เหมือนกัน ตายเลยตัวใหญ่ของกูน่ะตาย
เออเป็นยังไงเจ้าขายป่าขายนั่นก็โอเคอยู่ไปส่งเขาบอกให้เขามาหับเอาอยู่บ้าน
ขาย เอาไปขายอยู่ตลาด
โอ้
บางที่ก็ได้บางที่ก็บ่ได้
โอ้
แล้วแต่เพราะว่า
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
คนขายหลายแต่เฮ็ดหยังก็ยากแน่
อืม
บ้านเฮาเนาะ
อืมเบิ่งแยงเฮาบ่แม่นหยังนะเออบ่ไปหาไปบ่ไปหาพี่น้องเขาเขาว่าโอ้ขอสิพาเจ้าไปหันไป
โอ้ร่วมกันพี่น้อง
บ่เขาไปคนเดียว
อ่าอ้ายเพิ่นมาจาก
เขาว่า
อันนั้นแหละอเมริกาเนาะก็
ลงเขาก็สิถามเขา
บ่ได้พ้อกันจักเทื่อเนาะมาพ้อกันครั้งแรกก็
ไปหันไปนี่
ก็สิมี
ว่าเพิ่นเป็นห่วง
เรื่องเล่าเนาะให้ฟังเนาะ
ไปหาเพิ่นนี่เดี๋ยวออกบ้านบ่ได้เพิ่นไปจังซี่ต้องได้ไปนำเพิ่น
บ้านบ้านเฮาน่ะส่วนหลายก็เฮ็ดเป็นแบบนี้นะ
แม่นแม่นต้องมีผู้ไปนำน้องนุ่งลูกหลานไปนำเนี่ยแต่อ้ายบ่เป็นคนนั้นนั่นอืมเขาไปได้เขาไปเคยไปประเทศอื่นหยังเขาก็บ่บ่ต้องการแนวนั้นนะ
สวด
ประเทศเฮามันเพิ่นคิดแนวนั้น
บ่สวดบ่เศร้าหลัง
กินเหล้ามาหลายเพิ่นว่า
เป็นของอันคู่บ้านคู่เมืองเนาะ
อ้ายสิไปดีตีเขาดอกเขา
อ่าต้อนรับอ้ายเพิ่นเนาะ
คนอื่นคนต่างประเทศ
ก็สิเป็นอ่าเบียร์ลาวเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามาหาน้องหาน้องนี่อ้ายดีใจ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 หลาย
ดีใจหลายคือกันนายเอ้ย
ส่วนสิฮอดแล้วก็เดือนไปโทรหาบักไก่เออมันน่าสิไปหันไปนี่เด้อก็บอกเขาเด้อ้ายสิไปหันเด้ออ้ายสิไปนี่เด้อบ่ฮอดเธอเด้อนะยันเออนั่นน้องคล้องหั่นนะว่านิสัยของคนท่องเที่ยวเขาไปนั่นนั่น
ส่วนไหนส่วนเรามาบุญบ้านบ่ทันอ้ายบ่ทันดอกว่าซะ
ทันดอก
อืม
ก็บอกอ้ายสิไปหันเด้อวันที่นี่วันที่นั่นโอ้สิไปบ่ทันดอก
อืม
นะอ้ายมาแต่เดือนแล้วนี่แต่ว่าว่าสิมาลาวแต่เดือนแล้วนี่มาบอนฮอด
มาน้องคายไอ้กลับกรุงเทพอีกหน่อยเนาะ
กลับกรุงเทพแล้วเขามาเวียงอีกก็หมู่ดึงไปหันไปนี่อีกนะแล้วก็ไปเลยไปเลยแล้วก็มา
มามาแต่ต่างประเทศนี่มาลาวโดยตรงบ่หรือว่าเข้าไทยก่อน
เอาไทยก่อนดิ
อ่าอ้ายมาลงเอ่อญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่นก่อนเนาะ
ญี่ปุ่นแล้วก็ต่อยนญี่ปุ่นมาบางกอก
โอ้
มาบางกอกก็ต้องได้พักผ่อนอีกมื้อหนึงสองมื้อมากับหมู่เด้บ่ได้พักผ่อนเด้มาพร้อมกัน มาฮอดปุ๊บก็ไปลิน ເພາະວ່າເຂົາບໍ່ມີເວລາ
เอิ้น
ເວລາຄືອ້າຍ
บ่มีอันบ่อ้ายยนต์บ่มีมาไทยเลยบ่แต่อเมริกามาน่ะต้องลงญี่ปุ่นเลยบ่
บ่ถึงต้องได้ไปจอดญี่ปุ่นเกาหลี
โอ้ โอ้
จีน
โอ้
ต้องได้ไปต่อ
จังนำเขามาไทย
เออ
แม่น
โอ้
เดี๋ยวนี้บ่มีแต่กี้มีอยู่
โอ้โดยโดย
บ่มีแปลว่ายนต์เขาขี่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกชั่วโมง
มันอันตรายเว้ยมันเครื่องจักรฮ้อน
บ่
เขาก็ต้อง
ขาดทวีปเด้
เออ เครื่องฮอดห้วยบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนยนต์อีก เปลี่ยนจังสิมาฮอด มาฮอดลาวนี่บ่ฮอดเด้บ่มี
ขี่ข้ามทวีปมาบ่ฮอด
เบิ่งหนังนำพี่น้อง
ต้องได้ไปต่ออ่าไทยต่อเกาหลีต่อญี่ปุ่นต่อหยังก็สิมาฮอด
โอ้
เดี๋ยวอ้ายต้องเอาเอาเอากรุงเทพมาอยู่มากรุงเทพก่อนแล้วจึงมาอุดร
ไอ้ลงกรุงเทพน่ะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิอ้าย
สุวรรณภูมิ
อ๋อ
ลงมาสุวรรณภูมิแล้วก็
อ๋อ
พักกันสองสามมื้อแล้วก็มาอุดร
อ๋อ
อุดรแล้วจึงข้ามอุดรมาอ่ะมามาหนองคายแล้วจึงมาลาว
โดยโดย
มาหนองคายอ้ายก็ต้องไปหาน้าสาวเพราะว่ามีน้าสาวอยู่นั่นไปอยู่นำเพิ่นจักอาทิตย์หนึงสองสามมื้อ
ชุบสิปลาเผาดิ
มาหา
ดัง
มาไทยก็ไปหาเพิ่น
โอเคครับ
เพิ่นเขาก็เพราะว่าเพิ่นก็ฮักเขาเขาก็ฮักเพิ่นต้องมาหาเพิ่นก่อนจังสิข้ามมาลาว
บ่เอาออกก็เอาใส่
โอ้ก็บ่ได้คิดคือกันนะว่าว่าสิเฮ็ดอ้ายนะในในมื้อนี้นะบ่ได้คิดเลยนะเพราะว่าคิดว่าเออก็คือสิบ่ได้มาก็คือสิยาก
ฮู้อยู่บ่ไอพอนเป็นผู้ใด
บ่จักเลย
ถ้าผมมาซื้อปลาก็บ่ฮู้เนาะ
เพราะว่าหนึ่งมากก็คือว่าน้องก็บ่ได้คอยบ่ได้เล่นใน YouTube เราไม่จะเข้าไปเล่นกับเพื่อนซุมน้องเลยเนาะเพิ่นถามแล้วน้องก็บ่ได้ไปตั้งไปหยังหาแล้วก็เลยบ่ได้คอยรู้จักจริงๆจัง
เดี๋ยวได้ยินแต่ชื่อซื่อ
โดยได้ยินแต่ชื่อ
น้องก็มีแต่บ่าวแพงเว้าให้ฟังไอ้หักบ่าวพรก็แม่นบ่จริงก็ได้ลูกบ่าวแพง
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอปิดลงช่ำนี้นะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอ้ายเพิ่นก็กินได้เนาะอาหารบ้านเฮากินได้สบาย
Leave message แล้วก็ฟังแล้วก็ตอบกันไปนะ.